สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ วันนี้ทางช่องวิไลให้โชค ได้เดินทางมาถึงวัดปู่ทุ่งฝนนะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าปู่เฮาสิให้แนวทางตัวเลขไปทิศทางใด นะครับสิเน้นไปที่หลักใดนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาติดตามแนวทาง กับปู่นำกันเลยครับ
ค่ะ
ไม่เล่า
กราบ
กราบ
นอกครับ
นมัสการครับปู่
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับ
ค่ะ
ฟ้าด้วยแล้วก็
วิไลให้โชคค่ะ
เพชร วิไลให้โชคเนาะวิไลให้โชคกับเลย
ครับ
ฉบาพารวย
ฉบาพารวย
ครับ
ค่ะ
มาเอาแนวทาง
ครับแนวทางตองงวดครับปู่
ต่องวดแต่ว่าหลายผ่านมาหลายมือละแล้วมาสี่หามือละ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าต่องวดที่เก่าเนาะ
อืม ตองงวดคือเก่าครับ
ค่ะเพราะว่าต่องวดบ่ทันได้เด้ปู่
มันบ่เข้าเด้
ค่ะ
ครับ
มันหลุดเนาะ
งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะปู่
ครับ
แต่ว่าเลขติดปู่เข้า
เลขติดมันเข้าเบิดน่ะ
เข้า ศูนย์หนึ่งสอง เนาะปู่เนาะ
สองเลขตัดก็บ่เข้า เลขวิ่งก็บ่มี
<laughs> มันเป็นจั่งใดปู่
เลขวงก็บ่ได้
เป็นจั่งใดปู่งวดที่ผ่านมา
แจกแล้วซื้อศูนย์หา จะเอาจะเอาอยู่ได้กันชื่อกับเพราะบอกกันคนแรกว่าศูนย์หาศูนย์เจ็ดออกหกศูนย์หกเลยไป
โอ
เอ้อเดี๋ยวปู่
ซื้อ ศูนย์ห้า
หลีกจนได้เนาะปู่เนาะ
หาศูนย์นั่นคืออะไร
ครับ
เออ
หลีกจนได้เนาะปู่เนาะ
ชื่อหน่อยให้เพราะเป็นออนซ่อนอย่างนี้
วันนี้หลอกไปที่
อ้าวเริ่มใหม่
ค่ะ
ครับ
ต่องวดต่องวดในวันที่สิบเอ็ด เพราะว่ามาช้ากว่าเพื่อนเนาะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งมิถุนายน หกห้า โอ้มัน มันอะไรเฮ็ดงานหลายงาน เร่งน้ำเร่งงานพร้อม
ค่ะ เร่งงานเนาะปู่เนาะ
ที่อันนั้นวันที่ยี่สิบแปดที่เอาปูขึ้นไปที่
วันที่ยี่สิบแปดนี่
โอ้
นี่จะมาเร่งนี่ล่ะ
บอกปู่
ปู่สิเฮ็ดให้แล้วภายในวันที่ยี่สิบแปดนี้นะ
ยี่สิบแปดบ่แล้วตั้งแต่แต่ว่าเลยให้แล้วอยู่หอเพิ่นตัวตัวหลังเพิ่นนี่
โอ้
เอาขึ้นก่อนเดือนเดือนหกเบิด
โอ้ ค่ะ
อืม
วันที่ยี่สิบหกยี่สิบแปด แต่ว่าเร่งนี่ล่ะ
หอปู่เนาะ ค่ะ
อืม
โอ้ ก็อีกบ่กี่มื้อเนาะปู่เนาะ
ปิด เหลืออีก เจ็ดมื้อวะ
ค่ะ โอ้ย เลขติด เลขติดพี่น้อง ไผมีนะคะ เลขเด่นเลขดังสามารถประกบคู่ได้นะคะเนาะ มีเลขวิ่งเจ้าของนะคะ
ได้ มากระจับคู่ใส่รถนี่
ค่ะ เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาเลข
วิ่ง
เลข ติดปู่อะค่ะ มาสามตัวเลยนะคะ คือ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ
เลขติดมาด้วยกันได้
ค่ะ
เลขวิ่งสองกับเจ็ดจับคู่
เพราะ เก็ตอีกแล้วบ่ปู่
อืมมากกว่านี้แล้ว
<laughs>
มากกว่านี้แล้วมันก็มานำสูตรเนาะยังไงเนาะ
ครับ
ตามสูตรมันเด้
ครับ ตามสูตรแล้วปู่
เนี่ยสองหนึ่งมันจับบ่ได้สองสี่จับบ่ได้บ่มักเด้มันสิมาบ่มากยามันบ่เอา
อือ
ครับ
เพราะมัน
แม่นอยู่ปู่มันออกไปแล้วเด้
เออมันออกไปเลยมันบ่งามดิเข้าขามมันกระโดดขามหัวตัว
มันออกเลขบ่งามหั้นล่ะปู่หว่างหนึ่งหั้น
เออ
นี่ยังศูนย์หนึ่งสองติสิมาสามสี่ห้าบ้านบ่เจ้าที่งวดรู้สิบ่เจ็ดหกแปดจังซั่นบ่
นี่มันไม่ได้สี่ตัวนี่มันก็ดึงมาหาวันตัวนี้
ครับ ครับ
มันตัดออกก็เรียกสองตัวนี่กับตัวคู่มัน
อื
อืมสองสองหนึ่งสองสี่เขาตัดออกมันก็เขาก็ดึงมาใส่ที่เก่ามาใส่กันมันลงอยู่ดินี่ในครบมัน
ม ครับ
เจ็ดหนึ่งมาอีกแล้วนี่เลขตัวเก่าตัวชอบ
เจ็ดหนึ่งอะ
อืมมักตัวใดสื่อตัวนั้นอืม
น่ะ
เอาไปเลขดับ
ฝันไปค่ะปู่ฝันดี
บ่ทันฝันเลยบ่ทันฝันเลย
อ๋อ
อืม
เสียงน้ำเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
เสียงน้ำอยู่พญานาคนะคะ อยู่หอย่านะคะเนาะ สิว่าเสียงอิหยังนะคะ
ว่ารบกวนมือลำคันหูวะ
อืมบ่เป็นหยังดอกติ
ปิดก็ได้เด้
บ่เป็นหยังดอกปู่เสียงน้ำไหล
ที่ถ้ายกมันมา
อืม ครับ
ค่ะเพิ่นมาเปิด
เปิดไว้
อืม
เพิ่นว่าบ่ได้เปิดหลายมื้อแล้วว่าซั้น
อืม อืมบ่ได้เปิดนานแล้วเพราะว่าถ้าบ่เปิดเลยแม่งหยอดมันเขาไปเฮ็ดเฮ็ดหู
เสียงน้ำ ครับ
อ๋อ ตั้งหอให้ย่าแล้วบ่ฝันเลยบ่ปู่ ย่าบ่มาบอกเลยบ่ปู่
บ่ บ่ อืมอ้าวดับเด้อสามสี่
ค่ะ บ่ทันละเน้นเนาะปู่
สามสี่หกห้าเก้าศูนย์เจ็ดแปดวันเน้นให้
โอ้ เน้นเลยบ่ค่ะ
เน้นตัวมื้อนี้วันที่ยี่สิบแล้วปู่
ยี่สิบเอ็ด
วิ่งอย่างเดียว
โอ้ยี่สิบเอ็ดแล้วบ่แม่นอยู่บ่
เจ็ดเน้น
โอ้
ยี่สิบเอ็ดเบิดมื้อบ่
แต่เลขวิ่ง
โอ้ เน้นให้แต่เลขวิ่ง
อืมเลขจับคู่บ่ทันได้เน้นมันบ่ปู่
ก็ เอาละเอาไปพิจารณาเด้อพี่เด้อ
อืม อืม
ค่ะเอา
โชคให้มานนำกันนะเพื่อมักเพื่อชอบก็เอานำไปใส่
ค่ะ
คือว่า
ไปซื้อเบิ่งหน้า
ค่ะ
ควรบ่ควรแล้วแต่จะโปรดนะ
เอา ครับ
<chuckles> แล้วแต่จะโปรดเนาะปู่เนาะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
เป็น
เอฟ ซี เฮากับแนวทางจากปู่ทุ่งฝนนะครับ เลขติดนะครับ เลขติดปูหนึ่งสี่แปดเก้านะครับ เลขติด เลขวิ่งปูสองเจ็ด แต่ว่าปูเน้นไปที่เจ็ดนะครับ วงกลมไปที่เจ็ด เลขจับคู่นะครับ มีสองแปดสองเก้าสี่เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะครับ
อันนี้เป็นเลขดับเด้อค่ะพี่น้องคะ
ดับคู่บนล่างนะครับ
ดับคู่บนล่างนะคะ เนาะ
อ่า
ค่ะผู้ใดตามเลขนะคะ แนวทางของปู่ทุ่งฝนนะคะก็สิรู้อยู่เนาะค่ะว่าเลขดับของปู่ดับคือดับจริงนะคะ
ครับ
เนาะอันนี้กองสลากก็บ่มีเลขดับดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เอาไปประหยัดต้นทุนนะคะเนาะก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ
ครับ
เนาะ
อ่าเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับ
ก็มื้อใดครับปู่จั่งสิเน้นให้ครับปู่
มีใดก็ได้
มีมื้อมีมื้อบ่ค่ะ
เวลาคนละมือไอ้เอาปูขึ้นไป
โอ
มื้อเอาปู่ขึ้นวันที่ยี่สิบ้แปดบ่ปู่
เนี่ย
เอาพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ยี่สิบแปด
ฮะ
ยี่สิบแปดเนาะปูเนาะสิเอาอันปูขึ้นหอขึ้นห้องแม่นบ่ปู
แม่นแม่น
ค่ะเอา
ครับโอ
เพราะว่ามันสิบ่เดือนเดือนเดือนหกนะ
้
บ่สิ
เพิ่น
โอ
เบิ่ง
ไอ้จำเพิ่นว่าพอจำเพิ่นว่าให้เอาขึ้นก่อนเดือน
้ ก่อนเดือนหกสิดับ
สิบสามค่ำ
โอ
อ๋อ
สิบสาม้ค่ำเดือนเดือนหกถ้า
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
ถ้าเลยไปแล้วมันสิเป็น
เขาเป็นเดือน
เออ มันเป็นเดือนเจ็ด
นี้ ครับครับ
ปู่จัดงานจัดหยังอีกอยู่บ่คะหรือว่าบ่จัดหรือว่า
มันก่อนบ่เอามันมันเร็วโพด
มันเร็วโพด
มันบ่ทันอีก
อ๋อ
สิฉลอง
อืม
สิ
ทีหลัง
จะร้องทีหลังก็ทำพิธีอันนี้เพิ่นซื่อๆธรรมดา
ครับ
ที่อาจจะแต่ที่ล่ำสงครามไม่คือไม่คือคน
อ๋อรำถวาย
ล่ำถวาย
ก็สิ
รำหยัง
เขา
รำถวายอยู่นั่นล่ะเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ล่ำถวายตัวมันโตมันไปต้นเดือนเลย
ค่ะเอา ค่ะ
ครับ
มันปลายเดือนแล้วเด้
ค่ะ
อืม ครับครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาตามนะคะเนาะ
หา หาได้โชคได้ลาภได้โชคได้ลาภนะปู่อีก
ครับ
ค่ะ
อ่า ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะปู่เนาะ ครับสิบ
ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
อืมปู่เนี่ยสองตัวเดียวเนาะโคโล
นะคะ
อ่า
ยกขึ้นเสียเดียวหายไปแต่ว่า
โอ้คน
ครับ
ไอ้แม่หมูเตที่เสือเจ้าที่ได้ตัวใดมักหนึ่งสองออกหนึ่งสองนี่
อื
อืมครับ
มค่ะ
เอ้ย
สู่หมานอยู่เนาะปู่เนาะค่ะ
ไม่ทาง อืมบ่ได้มาแล้วบ่ได้ซื้อ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี เฮาครับ ตัวเลขของปู่ทุ่งฝนเฮาครับ แคปหน้าจอไว้
พอแล้ว
อยาก
ครับ เป็นจังได๋พี่น้องเฮาหลังจากติดตามตัวเลขแนวทางจากปู่ทุ่งฝนเฮาแล้วนะครับ หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ ครับ ทางสองเฮาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนเลขวิ่งปูเฮาเน้นไปที่สองกับเจ็ดนะครับ ปูวงกลมไปที่เจ็ดนะครับเลขวิ่งเฮานะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมันๆอยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยสุขุสุขคน ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปดีๆฝากพี่ต้นน้อง ครับสุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา นอนหลับฝันดีอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ